สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับกับรายการ Drone Society ครับสังคมโดรนๆของคนโดรนๆครับ เราวันนี้มาแถวเพชรบุรีนะครับ แถวนี้ก็มีคนดังอยู่คนหนึ่งยังไม่บอกว่าใคร นะครับ ซึ่งเราจะมาคุยกันในแถบเพชรบุรีก็จะมีบริษัทบริษัทหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับโดรนเกษตรครับใหญ่ที่สุดในจังหวัดนี้แหละและใหญ่เป็นอันดับ top three ของประเทศไทยเลยนะครับ เขานะครับ คุณไอซ์เพชรบุรีครับสวัสดีครับคุณไอซ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมขอเรียกเป็นน้องไอซ์ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความสนิทสนมเพราะก็รู้จักกันมานานหลายปีครับหลายปีแล้วครับน้องไอซ์ลองแนะนำตัวและประวัติความเป็นมาเล็กๆน้อยๆนะครับว่าเออเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาทำโดรนเกษตร
ได้เลยครับ ครับ โอ้หลายปีแล้ว ครับ
บัคอเวได้
ครับผมไอซ์นะครับวชิรวัฒน์อังสุภานิชนะครับ
ครับ ครับ
ปัจจุบันทำเอ่อเกี่ยวกับด้านโดรนเพื่อการเกษตรใช้ฉีดพ่นปุ๋ยยานะครับ มีแบรนด์โดรนเกษตร Bug Away แล้วก็ผู้นำเข้าโดรน ดี เจ ไอ นะครับ เอ็ม ที วัน พี แล้วก็ ที สิบหก ครับ
อืมครับแล้วเป็นยังไงครับเข้ามาในวงการนี้ก็จริงๆแล้วไม่ได้เริ่มต้นจากการทำโดรนเกษตรนะที่รู้จักกันมา
ใช่ครับ
ตอนแรกก็เออเรามาถ่ายภาพทางอากาศกัน
ครับ เรามีความชื่นชอบนะครับตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
ในสมัยเรียน
อ๋อ
มีโอกาสได้ไปดูที่เขาเป็นชมรมเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุนะครับ
อ่า อืม
แล้วก็ไปดูเขาเล่นกัน
อืม
สมัยนั้นเราไม่มี ทุนที่จะซื้อนะค่อนข้างมีราคาแพงครับ
อืม อืม
แล้วก็ดูจน มีโอกาสได้ ทำพวกสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม
อืม ได้ประกวดด้วย
ได้เข้าร่วมการประกวดนะฮะพอเราประกวดเนี่ยเราก็ไปตามเวทีต่างๆ
อ่า
ที่ทาง ภาครัฐจัดบ้างทางหน่วยงานจัดเอกชนจัดบ้าง
อ่า ประกวดประกวดงานประดิษฐ์เหรอฮะ
เป็นงานประดิษฐ์ที่เกี่ยวกับนวัตกรรมไม่ว่าจะเป็นโดรนติดกล้องถ่ายรูป
อ่า อ่า
นะฮะเรือเก็บขยะในแม่น้ำนะครับ
โอ้ เป็นนักประดิษฐ์ตั้งแต่เด็ก
เป็นชายเป็นนักประดิษฐ์แล้วก็เริ่ม พอประดิษฐ์เสร็จก็มีได้รางวัลเริ่มมีเริ่มมีทุนในการที่จะมาต่อยอดความคิด
อืม อ๋อ
เราก็เลย หันมาประกอบ เรื่องของตัวโดรนถ่ายภาพเนี่ยรับจ้างถ่ายรูปถ่ายภาพทางอากาศ
อืม อืม
ก็เริ่มต้นเข้าสู่วงการโดรน
อ่า
ตั้งแต่สมัยน่าจะประมาณ ม หก
โอ้
นะฮะ
ม หก แล้วก็
ครับ
เล่น อาร์ ซี มาด้วย
เล่น อาร์ ซี มาด้วยเล่นรถเล่นเรือ
เล่นอะไรบ้างเล่นรถ
รถเรือ
บังคับเรือบังคับ
ครับ เฮลิคอปเตอร์บังคับ
เฮลิคอปเตอร์บังคับเห็นว่ารถนี่ก็แข่งกันเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับก็แข่งเข้ามีสนามแข่งเลยนะครับ
อ่ะ โอ้ หมดไปเยอะไหมรถ
โอ้หมดไปเยอะสายพานบ้างเฟืองบ้าง
<laughs>
หลายบาท
เอาหลายบาทโอ้เป็นหลักบาทเองนะ
ครับ หลายหลายบาทเป็นหมื่น
<laughs> หลายๆบาท <laughs> แล้วก็
ครับ แล้วก็นั่นแหละก็ได้ ใช้ชีวิตกับวงการอาร์ซีเนี่ย
วงการอาร์ซี มาหลายปีอยู่
หลายปีครับ
อืมแล้วก็เห็นว่าเออนอกจากทำเล่น
ครับ
อาร์ ซี แล้วยังเห็นถ่ายรูปถ่ายภาพ
ครับ มีการถ่ายภาพรับจ้างถ่ายภาพมุมสูงตามรายการสารคดี
ก็ชอบ กล้องเกิ้ง
อะไรเงี้ยฮะแล้วก็เริ่มที่จะเป็นที่รู้จัก
อ่า อ่าก็ทำมีโดรนแล้วก็มีกล้องถ่ายภาพทั้งติดกล้องใหญ่กล้องเล็กอะไรทำหมด
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับมีหลายขนาดข
แล้วก็ช่วงต้นๆอืม
ึ้นอยู่กับแล้วแต่ประเภทงานแล้วก็ความคมชัดที่ลูกค้าต้องการครับ
จนมาตั้งบริษัท ดีจีไอ
ครับ อ่าเป็นบริษัทแรกที่เราตั้ง ดีจีไอ
อืม
Production นะครับ
อืม
อ่าเป็น Production ในการ รับถ่ายทำรายการทีวีโดยเฉพาะเลยที่เรารับงานอยู่ทุกวันนี้ฮะครับ
อืมอืม ก็ยังยังทำอยู่ด้วยนะครับ
ทำครับ
แล้วก็มาเป็นยังไงมายังไงครับคนอื่นเขาไปทำโดรนถ่ายภาพกันเรามาทำโดรนเกษตรตอนนั้นอ่ะ
อืม ครับ บินสูงๆแล้วชักกลัวอยากลงต่ำบ้างครับ <laughs> โดรนเกษตร
อ๋อโดรนเกษตร
บินเตี้ยๆครับ
แต่จำได้เป็นเจ้าแรกๆเลยนะ
ครับ ก็ย้อนหลังไปสักสามปีสามปีก่อน
อ่า อ่า
เราก็เลยมองเห็นในเรื่องของบ้านเราเป็นเมืองเกษตรเนาะเราก็เลยต่อยอด
ครับ คนอื่นมองไม่เห็นเราเห็นคนเดียว
อ่าอาจจะอาจจะ <laughs> ยังไม่เห็นยังเห็นช้ากว่าเราอ่าใช่ครับ
อ๋อช้ากว่าเราอ๋อจริงๆเขาเห็นแหละแต่เขาอาจจะยังไม่กล้าทำไม่ลงมือทำเรา
ครับ ยังใช่ครับเพราะว่ามันเป็นของใหม่เนาะ
ของใหม่
เราก็เลยทดลองลองผิดลองถูกก็มีการทำวิจัยร่วมกับหน่วยงานแล้วก็กรมวิชาการเกษตร
อืม อืม
เพื่อให้ตัวโดรนเนี่ยเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการที่จะฉีดพ่น
อ่า
สารน้ำต่างๆให้กับพืช
ก็เห็นไปประกวดด้วยนะเป็นได้ได้ทั้งทุนได้ทั้งรางวัล
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเรา ต่อยอดจาก สิ่งที่เราชอบแล้วก็เราไม่ได้มีเงินทุนอะไรมากครับ
อ่า ทำเองหมดเลย
เราก็เลย ทำเองใช่ครับ
เริ่มต้นลงมือบักกลีด้วยตัวเอง
ใช่ครับตัวเองครับ
โอ้โห น็อตทุกตัวขันเอง
ใช่ครับ
นี่ครับก็ จากคนที่เล่น อาร์ ซี นะครับจากจุดเริ่มต้นมีแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็ลงมือทำด้วยตัวเองนะครับไม่พูดถึงเรื่องเงินทุนอะไรที่จะมีมากมายครับเริ่มจากจุดเล็กๆนะครับเข้าค่อยๆต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันนะครับแล้ว ปัจจุบันเนี่ยครับ เอ่อที่ผ่านมาเนี่ย รับงานทั้งถ่ายภาพรับงานแต่ก่อนก็คือรับพ่นยาด้วยใช่ไหมฮะรับพ่นเกษตรอ่า
ใช่ครับรับพ่นยาไอ้ที่เรารับพ่นยาเพราะว่าเราอยากอยากรู้ประสิทธิภาพของตัวเครื่องเรา
อ่า อ่า
ในช่วงแรกที่เราทำเราอยากจะทดสอบว่าเออมันดีไหมมันตอบโจทย์กับเกษตรกรยังไง
อ่า อ่า
เราก็เลยต้องใช้โดรนที่เราผลิตเองนี่แหละ
อ่า
เอาไปบินรับจ้างพ่นยา
อ่า
แล้วก็ทำวิจัยร่วมกัน
อ๋อ
กับหน่วยงานครับ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ประสบการณ์ที่ผ่านมาในการไม่ว่าจะพ่นยาถ่ายภาพทางอากาศมีประสบการณ์อะไรที่น่าตื่นเต้นไหมฮะ
ครับ น่าตื่นเต้นใช่ไหมครับ
อืมประทับใจจำไม่รู้ลืม
โอ้ จริงๆเยอะเลยครับเพราะว่าเรา
เยอะ
อยู่กับโดรนมาน่าจะร่วมสิบสิบปีฮะมีทั้งบินหายไปเลยก็มี
อืม อ๋อ เหรอเสีย
บินไม่กลับ
อย่างเช่นอะไรฮะบินหายนี่ยังลำลำไหนพอจะบอก
บินหายครับพอดีเมื่อก่อนนะมัน
ไม่บอกชื่อยี่ห้อของเราก็ไม่บอก
อ๋อ อ่าครับมันมาอันนี้มันต้องประกอบเอง
<laughs> ประกอบเอง
มันมันจะต้องเขาเรียกว่าเป็นการแข่งขันที่เราสร้างโดรนเอง
อ่า
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยสักสี่ห้าปีที่แล้วครับ
อ่า
มันเทคโนโลยีมันยังไม่ทันสมัยแบบตอนนี้เรื่องคลื่นความถี่อะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
เราก็ทำโดรนแล้วก็อยู่ในงานแข่งขันเนี่ยแหละครับ
อ่า
แล้วปรากฏว่าคลื่นมันมีไปตรงกัน
อ่า
กับโดรนลำอื่น
ครับ
มันก็เลยบังคับไม่ได้
อ่าก็ไป
บินหายไปเลยอย่างเงี้ย
อันนั้นบินหายเสียก็ไม่ไม่เสียดาย
อ่าครับ ก็ไม่เสียดายเพราะว่าก็เกิดขึ้นได้
เกิดขึ้นได้
ครับ
แล้วมีตรงไหนที่ว่ารับทำงานแล้วมีอะไรที่แบบเสียวไหมเสียวไม่ต้องมีอะไร
ครับ เสียก็เป็นการบินถ่ายภาพในเมืองครับถ่ายตึกสูงๆเนี่ยครับมันก็จะน่ากลัวนิดนึงเพราะว่าเราบินอยู่ในเมืองถ้าเกิด
อืม อืม
มีปัญหาอะไรเงี้ยมันก็ความเสี่ยงมันก็จะสูงฮะแต่เราก็เลือกอุปกรณ์และก็เครื่องมือที่มีคุณภาพก็ทำให้งานเนี่ยออกมาดีแล้วก็มีความปลอดภัยครับ
อืม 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 อ่าพี่ก็มีส่องไอซ์ใน Facebook มาเยอะนะตั้งนานแล้วแหละ
ครับ อืม
ก็เห็นมี รับงานต่างประเทศด้วยโอ้โหไปงานใหญ่มีปราสาทด้วยมันมันงานอะไรครับอยากจะรู้เหมือนกันเนี่ยตั้งนานแล้วอยากจะถามแล้ว
ครับ ครับ นั้นเป็น การ งานถ่ายหนังนะครับ
อ่า
ก็เป็น location ที่เอ่อเจ้าหญิงอยู่ในปราสาท
โอ้
ทีนี้ก็ต้องไปหาปราสาทเป็นปราสาทโอ้หลักร้อยปีเลย อยู่ที่ฝรั่งเศส
โอ้ก็รับงานต่างประเทศ
ใช่อินเตอร์
อินเตอร์
ก็ไปทำวีซ่าเหรอ
อ่าไม่
วีซ่าไม่ผ่านเชงเก้น
แชงแชงอ่าแชงเก้น
ไม่ผ่านครับ
อ่าไม่ผ่าน
ต้องไปบินอ้อมไปเข้าที่เยอรมัน
อืม
แล้วต้องไปอยู่ในเยอรมันให้วันจำนวนวันครบก่อน
อ๋อ
แล้วถึงจะนั่งเครื่องต่อข้ามไปที่ฝรั่งเศส
อ๋อ
ไปถ่ายปราสาทแล้วก็โอ้ยน่ากลัวมากเพราะว่าเป็นปราสาทที่
อืม
เก่าโบราณมาเลยแหละ
อืม
เราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนอนในปราสาท
โอ้ยก็ดีแล้วมีโอกาสได้
เจอผีฝรั่งด้วยครับใช่ครับ
เอ้า ผู้หญิง
มาเป็นเหมือนขี่ม้าเลยอ่ะ
โอ้โห
เป็นผีนักรบอ่ะ วิ่งอยู่บนชั้นสองอ่ะเรานอนชั้นล่าง
โหเป็นประสบการณ์ที่
นอนแล้วเป็นเหมือนม้าวิ่งเลยผีนักรบอ่ะ
นี่เรื่องจริงอ่ะ
เรื่องจริงเราเจอที่กองถ่ายนี่แหละ เพราะว่าปราสาทเนี่ยตั้งแต่สมัยยุคสงครามโลกเลย
ชื่อจำชื่อปราสาทได้ไหม
จำไม่ได้ครับแต่จะมีตัวอย่าง teaser อยู่ใน YouTube
อ่า
อ่าก็จะเห็นเลยเป็นปราสาทเป็นปราสาทจริงครับ อ๋อมีอีกประสบการณ์หนึ่งครับการถ่ายโดรนลำใหญ่แล้วก็ต้องขึ้นลงจอดบนเรือ
อืม
ขึ้นบนเรือแล้วก็จอดบนเรือแล้วเรือนี้ก็จะเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะครับ
อืม
จะชะลอให้เราเฉพาะตอนที่โดรนจะลงเท่านั้น
อืม
ก็ทั้งคลื่นลมทะเลทั้งอะไรคนต้องช่วยกันยึดนักบินเพราะว่าเมาเรือ
อ๋อ เมาเลย
บังคับบังคับไม่ตรงครับ
ลงจะไม่ตรงเอายากที่สุดในการบังคับโดรนถ่ายภาพจากขึ้นเรือลงเรือเนี่ยเป็นอะไรที่เสี่ยงมาก
ใช่ครับ เสี่ยงครับ
เพราะว่าจุดโฮมพอยต์มันไม่ใช่
ใช่ครับมันก็เลื่อนตลอด
จุดเดิมแล้วนะถ้าใคร
ครับต้องคอยดูระยะความห่างแล้วก็ต้องเผื่อระยะแบตเตอรี่ครับเพราะว่าเวลาเราบินเราจะมองจอ
รู้จัก อืม
เราก็จะไม่รู้เลยว่าทิศทางของโดรนอะอยู่ตรงไหนอะไรครับ
โอ้ลำบากแล้วโอเคแต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงก็
ครับ
มีงานมาอยู่โดยตลอดนะฮะ
มีครับมี
เออแล้วสิ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ย
ครับ
เขาประทับใจหรือว่าเขากลับมาใช้บริการเรานะครับไม่ว่าจะเป็นโดรนเกษตรเอ่ยหรือว่าจะเป็นการทำ production ก็ตามเนี่ย
ครับ
มียึดหลักนโยบายอะไรยังไงไหมหรือว่ามีสิ่งที่แนะนำให้กับคนรุ่นหลังที่เขาจะ ทำงานในวงการนี้ต่อไป
ถ้าเป็นในเรื่องของโดรนถ่ายภาพเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องมุมมองที่แปลกใหม่นะครับแล้วก็คอยคิดมุมมองใหม่ๆให้กับ
ครับ
ผู้กำกับ
ต้องให้คำแนะนำ
ครับ
ในประสบการณ์ที่เราทำมุมสูงมา
ครับสำหรับคนที่จะ เข้ามาทำ เป็นเหมือนกับประกอบการเรื่องการรับจ้างถ่ายภาพ
อ่ารับถ่ายภาพมุมสูงยังมีพื้นที่ไหม
ครับ ปัจจุบันนี้ก็
อย่าเฮ้อเดียวเฮ้อ
<coughs> ก็
เฮ้อ
<laughs> พูดยากอ่ะ
พูดยาก มันมันมันผ่านผ่านช่วงเวลาพีคๆมาแล้ว
เออ ใช่ครับ
ใช่ไหมตอนนี้ก็ทุกคนก็ใครๆก็ส่วนใหญ่จะหาซื้อง่าย
ครับ
ได้ภาพง่ายแต่เหมือนกับงานถ่ายภาพทั่วๆไปก็มีทั้งมืออาชีพมือสมัครเล่นและมือใหม่
ครับ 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 ครับ
ก็แล้วแต่เขาจะเข้ามาจริงจังแค่ไหน
ครับ แต่ความต้องการคุณภาพของของอ่าใช่ครับ
ขนาดระดับไหนทั้งอุปกรณ์และประสบการณ์
ครับ
นะครับส่วนตัวเราก็ทางน้องไอซ์เองก็มีทั้งประสบการณ์และก็คุณภาพของอุปกรณ์ ถามว่า ตัว ถ่ายภาพเราก็บอกพูดไปแล้วแต่ส่วนเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ที่ทำอยู่มีสิ่งไหนที่ทำให้ลูกค้าเนี่ย
ครับ
ประทับใจไหมฮะ
ก็เรา ในเรื่องของโดรนเกษตรเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการคุ้มทุน
อ่า
การลงทุนในการที่จะซื้อเครื่องเนี่ยต้องมีการคุ้มทุนและมีจุดคืนทุนที่ไว
อืม
ราคาเครื่องเนี่ยต้องไม่สูงจนเกินไปนะครับ
อืม
แล้วก็มีอุปกรณ์ครบ มีแบตเตอรี่ที่เพียงพอต่อการรับจ้างทำงานนะฮะ
อืม อืม
เพื่อให้ได้จำนวนไร่ต่อวันเนี่ย มากนะฮะ
อืม
แล้วเราก็เน้นในเรื่องการออกแบบพัฒนาตัวโดรนเนี่ยให้มีน้ำหนักเบา
อืม
แล้วก็มอเตอร์เนี่ยประหยัดไฟนะครับ
อืม
ในการชาร์จแบตเนี่ยต้องมีความเร็วแล้วก็มีความต่อเนื่อง ก็คือหมายความว่าโดรนเราทำงานได้ต่อเนื่องทั้งวันเลย
อืมทีนี้ ยังมีพื้นที่พอที่จะให้คนอยากจะมีอาชีพมารับบริการฉีดพ่นอีกไหมฮะในช่วงเวลานี้ณปัจจุบัน
จริงๆความต้องการนะปัจจุบันเนี่ยเริ่มเป็นที่ยอมรับแล้วครับ เพราะว่าเริ่มมีผู้ที่จะ ผู้ที่ซื้อไปใช้บริการเนี่ยค่อนข้างมากให้บริการ
ให้บริการให้บริการ อ่า
มีผู้ที่ซื้อไปให้บริการเนี่ยมาก
มาก
ไปรับจ้างพ่นยาก็คิดค่าบริการเป็นไร่
อ่า
ซึ่งระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีจำนวนที่ค่อนข้างที่จะแพร่หลาย แล้วก็
อ่า มีหลายทีม
เริ่มเป็นข้อพิสูจน์ให้กับ กลุ่มคนยุคเก่าเนาะที่เป็นรุ่นเก่ากลุ่มเกษตรกรรุ่นเก่าเนี่ย
กลุ่มเกษตรกร ครับ
ที่ยังไม่เคยเห็นตัวโดรนเนี่ยณปัจจุบันเนี้ยได้เห็นกัน แพร่หลายแล้ว
อืม
มีความยอมรับ
ยอมรับ
ว่าการใช้โดรนเนี่ยที่เห็นว่าเป็นการพ่นแบบใช้น้ำน้อยเนี่ย
อืม
มันได้ผลนะ
จากธุรกิจที่ทำมาเนี่ย มันต่อยอดจากจุดเล็กๆจนถึงปัจจุบันนะครับเดี๋ยวเราจะพาพาชม โรงงานประกอบโดรนที่ค่อนข้างเรียกว่าใหญ่เป็นอันดับหนึ่ง top top three ได้นะของประเทศไทยนะครับว่า
ครับ
ใหญ่ขนาดไหนนะครับอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีเฮ้ยแหม accent เยอะไปหน่อยเพชรบุรีครับเดี๋ยวจะหาว่าออกภาษาไทยไม่ถูก <laughs> เพชรบุรีนะครับ
ครับ
ก็มาดูกันว่าโรงงานของของน้องไอซ์เนี่ยเริ่มจากจุดเล็กๆจุดจากศูนย์นะฮะขึ้นมาต่อยอดจนถึงปัจจุบันยังไงจนมีชื่อเสียงนะครับมีฉายานะไอซ์ร้อยล้านนะไม่ใช่ไอซ์ร้อยล้านแล้วไอซ์ร้อยล้าน
เพชรบุรีครับ อ๋อครับ
มายังไงไอซ์ร้อยล้านนี่แทรกนิดนึงนะไอซ์ร้อยล้าน
ครับ ก็เพื่อนกันแซวกันเนี่ยฮะมา
โอ้ยมันต้องมีจริงปัจจุบันเนี่ยใช่แล้วแหละ
เพราะว่า ไม่ไม่ไม่ถึงแล้วครับ
ไม่ถึง
ไม่ถึงแล้ว
ห้าสิบต้องมีโอ้
มีร้านเดียว ร้าน
ยหัวละไม่ใช่แล้วไม่ใช่โอเคเดี๋ยวก็มาดูกันว่าถึงไม่ถึงนะว่าแบบโอ้เดี๋ยวพามาดูโรงงานกันนอกจากเนื่องนอกจาก
<laughs> ครับ ครับ
สร้างเนื้อสร้างตัวจนถึงเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เติบโตเร็วนะครับมีความสามารถมีความกระตือรือร้นขนาดนี้นะครับไลฟ์สไตล์เขาก็ไม่ธรรมดานะมีทั้งทุกอย่างเลยนะมีอะไรบ้างฮะปั่นจักรยานอ่าจักรยานรุ่นเลยนะฮะ
มีปั่นจักรยานครับ เป็น Specialized ครับโดยมากจะปั่น วาย แอส นะฮะรุ่น วาย แอส ก็ เหมาะสำหรับการปั่นทางไกลแต่กึ่งเป็นเหมือนรถ
อืม
touring อ่ะแล้วก็ได้ออกกำลังกายกับ
เพื่อนฝูง
ครับเจอเพื่อนพูดคุยเรื่องต่างๆเนี้ยครับ
แก๊ง แก๊งอยู่ในเพชรบุรีใช่ไหม
อยู่ในเพชรบุรีครับใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันนะจักรยานเขาต่ำกว่าล้านนิดเดียว อะไรอีกฮะ
แล้วก็วิ่งครับวิ่ง
วิ่งรองเท้าคู่ละเท่าไหร่
เท้าไม่ไม่กี่บาทสองสามพันบาทครับ
โอ้ยถ่อมตัวอะไรอีกฮะ
ครับ แล้วก็
เรือยอชต์
ไม่นะครับ
<laughs> ไม่มี
<laughs> ไม่มี
เจ็ตสกี
ไม่ครับเจตสกี
ไม่มีเครื่องบินส่วนตัว
ไม่มี
ไม่มี เฮลิคอปเตอร์เห็นมีอยู่นะ
มีครับเป็นเครื่องบิน
อี ซี หนึ่งสามห้าโอ้โหสวยมาก
ครับเป็นเครื่องบินสเกล ครับ
นอกอ่ะวิ่งแล้วอะไรอีกครับ
ก็มีวิ่งกับปั่นจักรยานเนี่ยนะครับแล้วก็เล่นกล้องถ่ายรูป
อ๋อ อ่ากล้องถ่ายรูป
ใช่ครับ
อ่านอกจากไลฟ์สไตล์ส่วนตัวที่เลิศหรูอลังการแล้วนะครับ <laughs> เราจะมาพูดถึง ช่วงสุดท้ายแล้วกันนะครับว่า คุณไอซ์นะครับไอซ์เพชรบุรีเนี่ยหรือว่าเสี่ยไอซ์ร้อยล้านเนี่ย
อืม
มีมุมมองกับอนาคตของวงการโดรนของเราเนี่ยอย่างไรบ้างและมีข้อคิดที่จะฝากกับท่านผู้ชมอะไรบ้างนะครับเรียนเชิญ
ครับก็จริงๆก็ผ่านมาหลายปีนะการใช้ประโยชน์ของโดรนเนี่ยก็ยังมีต่อเนื่อง
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการถ่ายภาพเก็บภาพมุมสวยๆนะครับ
ใช่
จนปัจจุบันเนี่ยมีการมาใช้ในด้านการเกษตรฉีดพ่นปุ๋ยยาในนาข้าวอะไรเงี้ยก็
ครับ
อนาคตก็ยังคงต้องมีประโยชน์อื่นๆเพิ่มเติมจากโดรนนี่แหละเช่นการบินส่งของส่งข้าวส่งอาหารอะไรเงี้ย
อ่า อืม ขึ้นอยู่กับราชการ
ใช่ขึ้นอยู่กับหน่วยงานเนาะที่จะ
ใช่ไหม หน่วยงานจะอนุญาตหรือเปล่า
เปิดช่องว่างให้เครื่องโดรนเนี่ยเข้าไปมีบทบาท
ผลักดันหน่อยสิ
อ่าแล้วก็อยากให้เอ่อ ทำเรียกว่าอะไรนะเปิดให้ผู้ประดิษฐ์และผู้พัฒนาสามารถที่จะเอ่อมีพื้นที่
อืมอ่า
มีช่องทางที่จะสามารถที่ทำโดรนแล้วบินแล้วก็ใช้งานได้อย่างถูกต้องนะ
อ่าขอให้ทางการเริ่มเปิดมุมมองเปิด
ครับ ครับ
ความถูกต้องทางกฎหมายผลักดันให้เกิดทั้งนวัตกรรมนักประดิษฐ์และก็การใช้งานให้มันถูกต้อง
ครับ ครับ
แล้วเราจะได้เห็นโดรนในอุตสาหกรรมต่างๆมากขึ้นกว่าปัจจุบันนี้
ใช่ครับ ครับ
แล้วกับน้อง คนที่จะเข้ามาในวงการโดรนที่จะเป็นนักบิน ยู เอ วี นักบินโดรนเกษตรเนี่ยอนาคตเป็นไงฮะคิดว่า
ครับ อนาคตก็จะเป็นอาชีพใหม่ที่ทำให้เอ่อ คนที่อาจจะอยู่ในเมืองเบื่ออยากจะกลับบ้านนะก็มีโดรนไปสักเครื่องหนึ่งแล้วก็ไปรับจ้างฉีดพ่นเนี่ยก็เป็นอาชีพที่มีรายได้ดีแล้วก็ได้อยู่บ้านด้วยก็มี อ่าคุณภาพชีวิตที่ดีอะไม่ได้อยู่ในเมืองแออัดทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ยและอยู่กับพ่อกับแม่ที่บ้านด้วยครับ
อ่า โอเคครับ
อาชีพนี้ก็น่าสนใจครับ
ครับถ้าเกิดยังไงน้องๆหรือว่าพี่ๆที่สนใจที่จะทำอาชีพ รับให้บริการพ่นสารพ่นปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยด้วยโดรนเกษตรก็ลองติดต่อมาที่ทางคุณไอซ์เพชรบุรีได้นะครับแล้วยังไงเดี๋ยวเราจะลองมาเดินชมให้คุณไอซ์พาชมโรงงานกันครับว่าโรงงานของคุณไอซ์เนี่ยมีที่ไหนเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวจะให้น้องไอซ์
ครับ มีให้เลือก ครับ ครับ
พาชม
ครับ
ห้องส่วนตัวนะครับ ว่ามีอะไรที่พิเศษบ้างมีของแปลกๆเยอะเลยครับเชิญ
ครับ นี่ก็เป็นฝั่งทางด้านโดรน ดี เจ ไอ นะครับ เป็นตัวรุ่น
ฮะ
เอ็ม จี วัน พี นะครับ
อืม
ขนาด สิบ ลิตรนะครับ
อืม
ต่อมาก็เป็น
โอ้
ที สิบหก นี่จะใหญ่เลย
โอ้
สำหรับว่าเราจะใช้ในเกษตรแปลงใหญ่
อืม
พ่นหนึ่งวันเป็นร้อยๆไร่ ก็ต้องเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้น แปดหัวพ่นนะครับ
ทีสิบหก
ที สิบหก นี่จะเป็นเครื่องที่เดี๋ยวรอเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ
อืม
เป็น เอ็ม จี วัน พี สองลำ
อืม
ครับผม
อ่าก็เหลือบไปเห็นอันนี้นี่นี่ขอขอขอนี้ขอได้ไหม
อันนี้ก็เป็นโดรนที่ใช้ในการตรวจเก็บตัวอย่างน้ำ
โอ้
มีบินไปจอดบนน้ำมันจะมีทุ่น ทุ่นลอย
โอ้นี่ นี่ขายที่ไหนมีที่ไหนขายบ้าง
อันนี้ทำเองหมดเลยครับ ที่นี่ทำเองครับ
โอ้ นักประดิษฐ์จริงๆทำได้ทุกอย่าง
ถ้าบินไปแล้วจะมีเซ็นเซอร์อยู่สามตัวครับ จุ่มลงไปในน้ำแล้วก็บินกลับมา
อืม
ดึงค่าข้อมูลเอามาเข้าห้องแลบ
โอ้เยี่ยมเลย
ครับ นี่กำลังรอประกอบอยู่ รอประกอบมาเป็นแยกชิ้นส่วนมา เราต้องมาใส่แขนใส่ถังน้ำติดปั๊มนะครับ
อืม
แล้วก็ทำการลงทะเบียน แล้วก็ทดสอบบิน
อืม อืม
calibrate น้ำ แล้วก็ calibrate ตัว ไอ เอ็ม ยูนะครับ
อืม
ก็ทำการ
นี่ก็ดี
บินได้
เจ ไอ
ดี เจ ไอ ครับ โอเค แต่นี่ตู้ชาร์จนะครับ ก็จะมี ทั้งของใหม่แล้วก็ของซ่อมเปลี่ยนเซลล์แบต
อืม อืม
นะเราก็สามารถที่จะ ดูแลแล้วก็บำรุงรักษาอุปกรณ์ให้กับลูกค้าเราได้ครับ
อืม
ทำที่นี่เลย นี่ก็เป็นโซนที่สำหรับไว้ซ่อม
ฝั่งนี้ฝั่ง urgent ฝั่งนั้นฝั่ง
ครับ
non urgent
อ่า เอาแบบว่ารีบไปรีบมาก
คือ อ่าไม่รีบมาก
ถ้ารอได้ก็ไปฝั่งนู้นก่อนนะ
ฝั่งนี้เลยนะ
ใช่ครับแต่ถ้ารอไม่ได้ก็มาเปิดโต๊ะซ่อมตรงนี้
โอ้สุดยอด
ฝั่งเป็น ดี เจ ไอ นะครับ ตรงนี้
ครับแล้วคุณไอซ์ก็จะพามาชมโรงงานและการประกอบโดรนที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับลองเชิญดูนะครับ
ครับ ครับ นี่ก็เป็นโดรนที่เรา สามารถที่จะเลือกสีได้
เอาเลือกสีได้
จะเห็นว่าโดรนเนี่ยเรามีหลากหลายรุ่นนะครับ แล้วก็
ก็ที่ดู
มีทั้งแบบปั๊มคู่ แล้วก็มีแบบปั๊มเดียวนะก็จะให้แรง
อืมตามคู่
ที่จะสเปรย์ละอองน้ำยาที่แตกต่างกันนะครับ
อืม
ถ้าเกิดใครต้องการปริมาณมากก็จะเป็นแปดหัวพ่นนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นลายที่ใช้ในการผลิตแล้วก็ประกอบขึ้นรูป
อืม
พวกนี้เราจะทำเองที่นี่โครงสร้างเราจะทำเองนะครับ
อืม อืม
แล้วก็จะเห็นได้ว่ามี หลากหลายรูปแบบนะครับ
อ่าถังก็มีหลายขนาดสามารถสั่งตามต้องการได้
ถังก็มีหลายขนาด ใช่ครับ เช่น สิบเอ็ด ลิตร สิบเจ็ด ลิตร
อ่า
ยี่สิบ ลิตร หรือว่า สามสิบ ลิตร เนี่ย
อ่าขีด
ก็จะมี ความต้องการพืชแต่ละชนิดเนี่ย
อืม
แตกต่างกันไปนะครับ
อ่าน้ำยาที่พ่นออกมากน้อยก็บอกมาจะพ่นอะไรก็บอกมาเซ็นเซอร์ก็มีเยอะแยะเนี่ยมีทั้งอะไรเนี่ย
ครับ ใช่ ใช่ครับขึ้นอยู่ ครับ เซนเซอร์จะมีไฟหน้า
เซ็นเซอร์ด้านหน้าไฟหน้ามีกล้อง
มีกล้องนะครับแล้วก็ในรุ่นที่เป็นรุ่นโปรก็จะมีตัวกันชน
อ่า
แต่ตัวนี้เป็นรุ่นที่เริ่มต้นนะ แต่ว่าเป็นการอัปเกรดเพิ่มหัวพ่น
อ่าเริ่มต้น ครับ
อ่า
สีลูกกวาดมากเลยนะเลือกเลือกสีได้ด้วยใช่ไหมจะเอาสีเหลืองแดงเขียวน้ำเงินขาวดำ
อ่า เลือกสีได้ด้วยครับ ใช่ครับ มีหลากหลาย
โอเค
อันนี้เราก็ ตัวโครงสร้างนะครับเราก็ผลิตเองมีเครื่องตัด
อืม
ซี เอ็น ซี นะในการขึ้นรูป
ตอนนี้พับเป็นขนาดเล็กได้ด้วย
ใช่ พับให้มี ขนาดเล็กแล้วก็สะดวกต่อการขนย้ายนะครับ ก็วัสดุนี่ก็คือแข็งแรงทำจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ
มอเตอร์ใหญ่มากเนี่ย
มอเตอร์นี่ขนาด สิบ สิบเซน นะครับ
โอ้
จะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ใบพัดเนี่ย ยี่สิบแปดนิ้วนะครับ
อืม
ทำงานเป็นรอบต่ำใช้เป็นระบบไฮโวลต์นะครับ
อืม
เป็น เค วี ต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ เค วี นะครับ
อืม
ก็จะทำให้มีกำลังยกสูงแต่ว่าประหยัดแบตเตอรี่นะครับ ทำให้โดรนของเราเนี่ยบินได้นาน
อืม
แล้วก็หนึ่งรอบแบตสามารถ พ่นได้ถึงหกไร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องใส่แบตที่อยู่ด้านหน้าครับ
อะไรต่างๆเกิดตกเกิดเกิดซ่อมเกิดเสีย
ใช่ครับอะไรมีทุกชิ้นครับเพราะว่าที่นี่เราทำเองที่นี่แล้วก็เราจะมีสต็อกอะไร
หักแตกหัก
ให้กับลูกค้าแล้วก็มีศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับ
อืม
ที่จะคอยดูแลโดรนของท่านให้ ไม่ติดขัดในการใช้งานเนี่ยคือถ้ามีปัญหาคือเข้าศูนย์ที่ใกล้บ้านนะครับ
รอรับได้เลยไหม
เรารับได้เลยครับในเคสที่ไม่ได้ตกหนักนะฮะ
เอา อ่ามี
เช่นปั๊มไม่ออกมอเตอร์ไม่ติดอะไรแบบนี้นะครับก็ที่ศูนย์ของเราก็จะมีอุปกรณ์อะไรรอซ่อมให้ได้เลยนะครับ
ครับแล้วก็ได้มาออก field แล้วก็มาสัมผัสตัวจริงของโดรนเป็นๆนะไอตัวนี้รุ่นอะไรครับทางน้องไอ
ตัวเป็นๆเลยครับ อ่า รุ่น บิ๊กพัทนะครับ
บิ๊กพัท
บิ๊กพัทตัวเริ่มต้น
เริ่มต้น
นะครับหกหัวพ่นนะครับตัวนี้มาพร้อมชุดพร้อมทำงานเลยครับนี่
ครับ เฮ้ยนักบินปล่อยมืออ่ะ
อ้าว
มี จี พี เอส ควบคุมครับอ๋อ
อ้าว
เฮ้ย จี พี เอส อยู่สองหัวเลย
ครับ นี่มี จี พี เอส สองดวงนะครับในการเพิ่มประสิทธิภาพในการจับดาวเทียมให้
อืม
ดียิ่งขึ้นนะครับ
อืม กี่ลิตรครับกี่ลิตรครับ
ควบคุม ตัวนี้สิบเอ็ดลิตรนะครับใช่สิบเอ็ดลิตร
ทำไมไม่สิบลิตรแล้วสิบเอ็ดลิตร
แถมแล้วแถมครับไอ้รถมา
เอาแถมให้ลิตรหนึ่ง อ่าครั้งหนึ่งได้กี่ไร่ครับเนี่ย
ตัวนี้อัตราการใช้งานประมาณสี่ลิตรต่อไร่นะครับ
อืม
แต่โดรนเราเนี่ยสามารถเติมน้ำได้ประมาณยี่สิบห้าลิตร
อ่า
อ่าโดยเฉลี่ยก็จะประมาณหนึ่งรอบแบตจะได้ประมาณหกไร่ครับ
หกไร่เลยนะ
หกไร่ครับเนี่ยโดรนหนึ่งชาร์จแบตหนึ่งครั้งได้หกไร่ครับ
มีคุณลักษณะพิเศษอะไรบ้างครับของตัวนี้มีเซ็นเซอร์อะไรบ้าง
ตัวนี้ก็มีสามารถที่จะติดเซ็นเซอร์ไต่เขาได้นะครับแล้วก็มีรุ่นที่สูงกว่านี้จะมีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้านะครับ
อ่า
แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดเป็นการอัปเกรดหัวพ่นได้
อ่า
ถึงแปดหัวนะครับ โดยสามารถที่จะสั่งสเปคจากทางเราเราก็จะออกแบบแล้วก็ติดตั้งให้ได้เลยจากโรงงานครับ
แล้วเห็นว่า เคยเห็นถังหว่านนี่ทำได้ไหม
ได้ครับถังหว่านก็จะเป็น
อ๋อถังหว่านก็ทำได้
ซื้อเป็นโมดูลสำหรับหว่านเสริมติดตั้งย้ายถังน้ำออกแล้วก็ใส่จานหว่าน
อ๋อลำเดียวทำได้สักสองอย่างสามอย่างเนี่ยสองหน้าที่เลยนะครับ
สองหน้าที่เลยใช่ครับใช่ครับ
โอเค
เดี๋ยวจะให้ช่างนกโชว์ การบินนะครับ
ครับ ครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายครับเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่านักประดิษฐ์รุ่นใหม่นะครับกับคุณไอซ์นะครับเพชรบุรีแล้วก็เห็นโรงงานที่ยิ่งใหญ่เริ่มจากศูนย์นะครับทุกคนทำได้นะครับในวงการโดรนยังเปิดกว้างครับไม่ว่าจะเป็นโดรนเกษตรโดรนถ่ายภาพหรือโดรนต่างๆที่จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราครับครับสุดท้ายนี้ครับต้องขอบคุณน้องไอซ์นะครับเพชรบุรีนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับรายการเราครั้งหน้าจะมี Drone Society เกี่ยวกับเรื่องอะไร อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปล่าสุดของเราต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับสำหรับทีมงาน Bug Away เพชรบุรี